ชัชวานหัวเราะเยาะ มองไปที่ลานิน ซึ่งอยู่ในร่างอนันต์ ท่านประธานอนันต์ครับ นี่แค่รายละเอียดพื้นฐานของโปรเจกต์คุณเองนะ ลืมไปแล้วเหรอ ผู้บริหารคนหนึ่ง กระแอมเบาๆ เมษานั่งสังเกตการด้วยสีหน้าฉงน ลานิน ในร่างอนันต์ เงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาคมกริบ จ้องไปที่ชัชวาน ลานินในชุดนักศึกษาแพทย์ เปื้อนกาแฟกำลังถูกไล่ออกจากหอพัก ยายจน ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่าก็ออกไป ภาพตัดกลับมาลานิน ในร่างอนันต์ จ้องชัชวานอย่างไม่เกรงกลัว ลานิน สัญญาฉบับเก่าที่เราเซ็นไว้เมื่อสองปีก่อน ข้อ สามจุดสอง ระบุชัดเจนว่า อะไรนะ สัญญาฉบับนั้นไม่มีใครจำได้แล้วนี่ ลานิน แผนของคุณมีข้อผิดพลาดร้ายแรง เรื่องงบประมาณส่วนเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ซ่อนไว้ในหมวดค่าใช้จ่ายจิปาถะ ผมจำได้แม่น ผู้บริหารคนหนึ่งพึมพำ งบส่วนเกิน นั่งมัน ลานิน ดังนั้นผมขอประกาศยกเลิกการเสนอของชัชวานทั้งหมด ชัชวานตกใจหรออนันต์ ลานิน และผมขอเสนอแผนกลยุทธ์ใหม่ ที่จะช่วยประหยัดงบได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มกำไรได้ สิบเปอร์เซ็นต์ภายในไตรมาสหน้า ผู้บริหารหลายคนมองหน้ากันด้วยความทึ่ง เมษาจ้องมองลานิน ในร่างอนันต์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย และบางอย่างที่เปลี่ยนไป ผู้บริหารอาวุโส อนันต์คนนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะ เมษาเดินเข้ามาหาลานิน ในร่างอนันต์ หลังประชุม สายตาจับจ้อง อนันต์ คุณเปลี่ยนไปมากจริงๆ เกิดอะไรขึ้น ลานิน คนเราก็ต้องเติบโตบ้างสิครับเมษา คุณไม่ชอบหรอ ไม่ใช่ไม่ชอบ แค่แปลกใจ อนันต์คนเก่าไม่เคยพูดแบบนี้ ชัชวานมองตามด้วยความแค้น ลานิน ในร่างอนันต์ ยืนอยู่คนเดียวในห้องทำงาน จ้องมองเงาสะท้อนในกระจก ลานิน พึมพำกับตัวเอง ฉันคือใครกันแน่ อนันต์หรือลานิน งานกาล่าการกุศลสุดหรู ชัชวานกำลังคุยกับนักข่าวอย่างออกรถ อนันต์น่ะเหรอครับ เขาเพิ่งกลับมาทำงาน ก็เลยยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับโปรเจกต์ใหม่ๆเท่าไหร่ นักข่าวจดบันทึก เมษาที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ขมวดคิ้ว แขกผู้สูงอายุคนหนึ่งล้มลง หมดสติ ผู้คนเริ่มแตกตื่น ชัชวานมองไปทางอื่น ทำเป็นไม่เห็น ลานิน ในร่างอนันต์ รีบฝ่าฝูงชนเข้าไปทันที ลานิน หลีกทางครับ คุณป้าเป็นอะไรไป ชีพจรเต้นอ่อนมาก ลานิน ในร่างอนันต์ ใช้ความรู้ทางการแพทย์ ปฐมพยาบาลอย่างรวดเร็วและแม่นยำ คุณหมอประจำงานมาถึง คุณอนันต์ทำได้ดีมากครับ ช่วยชีวิตคุณป้าไว้ได้ทันเวลาพอดี แขกคนอื่นๆ ซุบซิบ คุณอนันต์นี่เก่งจริง ๆ ส่วนคุณชัชวาน เมษาเดินเข้าไปหาลานินในร่างอนันต์ด้วยแววตาชื่นชม คุณทำได้ยอดเยี่ยมมากอนันต์ ฉันไม่เคยรู้เลยว่า คุณมีความสามารถด้านนี้ ลานิน ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำครับ การประชุมโครงการใหม่ ชัชวานเสนอแผนด้วยความมั่นใจ โครงการนี้จะนำผลกำไรมหาศาลมาสู่อนันต์กรุ๊ปอย่างแน่นอนครับ ลานิน ในร่างอนันต์ยกมือขึ้น ผมขอถามถึงช่องโหว่ด้านการตลาดสำหรับกลุ่มลูกค้าฐานรากครับ กลุ่มฐานรากเราเน้นตลาดบนครับ ลานิน แต่ถ้าเราละเลยกลุ่มนั้น โครงการนี้จะไปไม่รอดในระยะยาว เพราะพลังซื้อหลักอยู่ในกลุ่มที่ผมกล่าวถึง อนันต์พูดมีเหตุผลนะ ชัชวาน คุณพลาดจุดนี้ไปได้ยังไง โครงการของชัชวานถูกระงับ ชัชวานกำหมัดแน่น เมษาเดินเข้ามาหาลานิน ในร่างอนันต์ที่ระเบียง คุณเหมือนหนังสือเล่มใหม่ ที่ฉันอ่านเท่าไหร่ก็ไม่จบ ลานิน คุณชอบไหมล่ะครับ หนังสือเล่มนี้ ฉัน ฉันรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับคุณนะอนันต์ ลานิน ในร่างอนันต์ ได้รับอีเมลปริศนาจากเลขา เป็นข้อมูลลับเกี่ยวกับการทุจริตของชัชวาน ลานิน ข้อมูลพวกนี้มันเกินกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะ ท่านประธานจะจัดการยังไงครับ ลานิน เปิดโปงมันทั้งหมดในที่ประชุมผู้บริหารระดับสูงพรุ่งนี้ ในห้องประชุม ลานิน ในร่างอนันต์ใช้หลักฐานการทุจริตของชัชวานขึ้นจอใหญ่ นี่มันเรื่องอะไรกัน หลักฐานปลอม ลานิน หลักฐานเหล่านี้ถูกตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว ชัชวาน คุณคงต้องชี้แจงให้หนักหน่อยนะ ผู้บริหารต่างมองชัชวานด้วยความผิดหวังและโกรธแค้น โครงการสำคัญของบริษัทมีปัญหา ชัชวานแอบสับเปลี่ยนเอกสารสำคัญ ท่านประธานครับ เอกสารตัวจริงหายไปแล้ว ลานิน ในร่างอนันต์ สงบมาก ไม่ต้องกังวล ผมมีไฟล์สำรองอยู่ในระบบคลาวด์ที่เราสร้างไว้เมื่อสองเดือนก่อน ระบบสำรองที่ท่านประธานยืนยันให้ทำเองเหรอครับ ลานิน ใช่แล้วครับ จัดการแก้ไขปัญหาได้เลย ทีมงานแก้ไขสถานการณ์ได้ทันเวลา ทุกคนโล่งใจและชื่นชม เมษาที่เห็นเหตุการณ์มาตลอด แววตาเต็มไปด้วยความประทับใจและความรัก งานเปิดตัวโปรเจกต์อนันต์เวลเนสจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ท่ามกลางสื่อมวลชน ลานิน ในร่างอนันต์ ยืนอยู่บนเวทีกำลังจะเริ่มนำเสนอ ชัชวานยิ้มเยาะจากมุมมืด กดปุ่มบางอย่าง จู่ๆ จอภาพขนาดใหญ่ทั้งหมดก็ดับมืดไป ผู้คนในงานส่งเสียงฮือฮา ชัชวานเดินออกมาจากความมืด ใบหน้าเต็มไปด้วยชัยชนะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นครับ ท่านประธานอนันต์ ดูเหมือนระบบจะขัดข้องนะ ลานิน ในร่างอนันต์ ยังคงสงบ สั่งการทีมงานด้วยสายตา ลามิน จอภาพกลับมาทำงานอีกครั้ง แต่สิ่งที่ฉายขึ้นมาคือหลักฐานการทุจริตทั้งหมดของชัชวาน ฝูงชนแตกตื่นเสียงดังกว่าเดิม ชัชวานหน้าซีดเผือด ไม่จริง นี่มันอะไรกัน เมษาเดินเข้าไปยืนข้างลานินในร่างอนันต์อย่างมั่นคง ลานิน หลักฐานเหล่านี้จะพิสูจน์ทุกอย่างที่คุณทำ ไม่ ผมไม่รู้เรื่อง รวมถึงหลักฐานที่เชื่อมโยงคุณกับการหายตัวไปของอนันต์ตัวจริงด้วย ชัชวานทรุดลงคุกเข่าต่อหน้าทุกคน ใบหน้าเต็มไปด้วยความอับอายและความสิ้นหวัง เมษาเบิกตากว้างด้วยความตกใจ แต่ก็รู้สึกโล่งใจที่อนันต์ปลอดภัย นักข่าวแย่งกันถ่ายภาพและตะโกนถามคำถาม อนันต์กรุ๊ปก้าวสู่ยุคใหม่ ชัชวานถูกจับกุม ลานิน ในร่างอนันต์ ยืนมองวิวเมืองจากหน้าต่างสำนักงาน แววตาซับซ้อน เมษาเดินเข้ามาหาช้าๆ ยืนอยู่ข้างๆ อนันต์ ฉันรักคุณนะ รักอนันต์คนนี้ที่อยู่ตรงหน้าฉัน ฉันขอโทษที่เคยสงสัย และไม่เข้าใจคุณมาตลอด ลานิน ในร่างอนันต์ มองเมษาด้วยแววตาอ่อนโยน แต่ก็มีแววหนักใจ ลานิน ผมจะบริหารบริษัทนี้ต่อไป เพื่อรอการกลับมาของอนันต์ตัวจริง ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ลานิน ในร่างอนันต์ทำงานอยู่ในห้องตอนดึก เธอได้รับอีเมลปริศนา ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงภาพถ่ายของลานินในร่างเดิมถูกมัดอยู่ เกมเพิ่งเริ่มต้น ลานิน ลานินในร่างอนันต์จ้องภาพนั้นด้วยความตกใจสุดขีด